Hey, yo, Tyson Ray.
I came from the dirt, I gonna be chained to the pearl. I'm getting money every matter. I'm selling every time ไม่คิดจะเลิกเงินกูมันเข้าและกำลังจะเพิ่มมึงมาไล่ข้างกูไปเข้าไป search ส่งมันค่อยเต็มมึงก็ว่ามึงเพ้อถ้าอยากจะลองงัดมึงก็เข้ามาเปิด
อยากจะลองงัดพวกมึงก็เข้ามาเปิด มาเป็นกองทัพกูทำมึงลองตะเลิดและพวกมึงต้องยอมรับว่าพวกกูพร้อมกำเนิดคืนนี้พวกกูจะฉลองและพวกกูพร้อมระเบิด ไม่ต้องบอกก็รู้ came from the mud จบจาก track นี้พวกมึงต้องมีเสดิร์ดไม่มีพิธีรีตองกูให้น้องๆมาเปิด ไม่มีเพชรมีทองกูมีตะก๊อกมาเสิร์ฟไม่มีหลอกของฟรีแต่มีลูกปืนให้มึงไอ้เกิร์ฟถ้ามึงอยากจะรู้จักกูไอ้สัตว์มึงควรจะกลับไป search
ป้าป้าป้าปืนอยู่ที่ตัวกูพร้อมที่จะลุยเจอกูเมื่อไหร่ก็เตรียมพร้อมที่จะซวย จะมากันเมื่อไหร่ไป warm รอเลยไอ้ควยไอ้สัตว์จะฟอร์มเฟี้ยวกูจะเคี้ยวมึงให้แหลก จุดที่กูยืนไม่เหมือนมึงคนละแถบกูเลี้ยวแกนโตเด็กเห็นกูเป็นต้นแบบไอ้สัตว์อยากเลี้ยวยังไม่เฟี้ยวเยี่ยมแตก ป้าป้าป้า
ทางที่กูเดินแม่งโคตรอันตราย โหระเดแกมเมอร์เดอร์มาไหม ออกมาจากโคนซาเวียนเนี่ยว่าได้ Came from the dirt, I gonna be chained to the pearl. I'm getting money every matter. I'm selling every time ไม่คิดจะเลิกเงินกูมันเข้าและกำลังจะเพิ่มมึงมาไล่ข้างกูไปเข้าไป search ส่วนมันค่อยเต็มมึงก็ว่ามึงเพ้อถ้าอยากจะลองงัดมึงก็เข้ามาเปิด
บอกสาวๆข้างในบูธให้ไปรอรอตอนนี้พี่ไม่อยู่ใน mood ที่จะโทร call กูไม่เคยที่จะรู้สักกู go war พวกมึงนั่งกันอยู่ในคุกแต่กู four door จะให้ในซีหรือแมคคาเรนก็ให้มึงเทมา ถ้าจะให้พี่เนี่ยใจเย็นๆคงไม่ใช่เวลา rhyme กูจะเผาพวกมึงจะเป็นไม่ต้องใช้เอยามึงจะไปยิงใครใจเย็นๆนี่ไม่ใช่เมกา และที่พวกมึงทำได้มันก็แค่เกือบเป็นกูในว่าไม่ได้มาฟังก็เดือดเด่นกูมึงก็ไม่รู้ว่าใครแต่กูก็เสือกเอ็นดูกี่คนแล้วที่ไว้ใจสุดท้ายก็เสือกเป็นงู
ป้าป้าป้า
ทางที่กูเดินแม่งโคตรอันตราย โหระเดแกมเมอร์เดอร์มาไหม
ออกมาจากโคนซาเวียในว่าได้ เพื่อนกูเลี้ยวได้ถ้าไม่สู้กูก็ตาย สักเต็มตัวเนื้อตัวมีแต่ลาย กูตัวลายต้นฉบับมึงต้องย้าย
I came from the dirt, I gonna be chained to the pearl. I'm getting money every matter. I'm selling every time ไม่คิดจะเลิกเงินกูมันเข้าและกำลังจะเพิ่มมึงมาไล่ข้างกูไปเข้าไป search ส่งมันค่อยเต็มมึงก็ว่ามึงเพ้อถ้าอยากจะลองงัดมึงก็เข้ามาเปิด
62 ส่งตรงจากสลัมเอาขึ้นไปโผล่คอนโดทำเป็นงานประจำมาตั้งแต่เด็กจนโต สาวข้างในขับนี่ระดับไฮโซกูซิ่งรถไปกลับมันกูได้ขับแลมโบ มองนาฬิกามันได้เวลา prime time 2024 แกกูออกประจำการ มากันเต็มพิกัดไม่ยิ่งกว่า7ประจันบานและกูเนรมิตมันเข็มทิศคอยนำทางพวกมึงคนระวังก่อนตำรวจจะรวบมึงเรื่องข้างในหัวกูจะไม่ปล่อยให้รั่วซึมทำอะไรกูไว้มึงไม่ต้องทำเป็นแกล้งลืมและกูจะไม่ยอมเดี๋ยวกูจะเล่นพวก แม่งคืน
ถ้าเกิดมึงลดฟอร์มเจอแข้งแน่ๆมึงกูบางฟิตกูไม่ใช่พ่อใช่แม่มึงเขาบอกว่าบางวินมันกันแน่กูแม่งตึงแต่ถ้ามึงสนิทกูส่งกลับไปอยู่กับแม่มึงออกมาจากในซอยตาลอยนี่คือแก๊งถ้ามึงเข้ามาผิดซอยกูปิดซอยอย่างแคนดูพี่มาจะยกกูทำมึงโดนมึงแข่งกับรูถ้ามีมึงยกดูกูโปกูอยู่ในสตูพอเบาแกง everybody get shot like bomb CV yo we make it a hot light กูมากับ big เต่า big Y in the spotlight จะแสงส่องมาถึงกูไม่ต้องการหรอก spotlight โป๊ะโป๊ะโป๊ะ bitches on bitches on bitches on bitches กู make it a hit like a hit like a hit ตั้งแต่จากวันแรกกูอะเดินมา too far กูไม่เคยลืมพี่น้องที่เดินกันมา กูไม่เคยสนเรื่องตำลงหรือตำราถ้ามึงอยากไปตำนานเอาไปเลยกูทำทาน
I never wanna try to be a Mr. Nice Guy. Nobody know but me or in my lifetime.
Here we go, here we go, dog. Here we go, here we go, dog. Yeah. Welcome, ladies and gentlemen. This is สวัสดีครับผม First Day Shit
Yo ไม่รู้จะพูดอะไรหวานๆให้คุณรู้สึกประทับใจ ก็อย่างที่บอกคือผมไม่เคยรักใคร ได้แต่ถอยห่างมองเธอผ่านๆจากระยะไกล ก็คนอย่างผมต้องทำยังไงถึงชนะใจ ถ้ามีตังค์จะพาไปเที่ยวเกียวโต แล้วผมก็แรป old school แต่ไม่ได้อยู่ real flow เธอคงปากหวานไม่ต่างองุ่นเคียวโฮ และถ้าหากเราได้รักกันคนเขาคงต่างเที่ยวโฮ ชอบที่ได้มองเธอและยิ้มกว้าง เหมือนมาเตือนใจว่าทำอะไรให้คิดบ้าง เรื่องของหัวใจไม่ปล่อยให้ใครเขาทิ้งขว้างแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้หญิงผมแค่อยากเห็นคุณยิ้มบ้าง ผมคิดสร้างและไม่เคยคิดทำลายใคร อยากให้อยู่ด้วยกันสองคนแล้วเราสบายใจ เรื่องเก่าๆที่ตัวผมทำตัวผมระยำละอายใจ ก็อยากเห็นเธอทุกวันไม่ว่าจะอยู่กับชายใดอะเขาเรียกผมนะว่า Mr. Nice Guy และผมก็อาจจะยอมกลับถ้าหากจะใช้ไม้ตาย ผมก็ธรรมดาไปไปมาๆคล้ายๆนายและเพิ่งไปเจาะจมูกมาไม่บอกหน้าตาคล้ายๆควายอะ
I never wanna try to be a Mr. Nice Guy. Nobody know but me or in my lifetime. I think about it every day to see your nice smile.
Yo, ชีวิตมันมีขึ้นแล้วก็ลง เหมือนกับในทะเลมีคลื่นซัดแล้วก็จม ตอนนี้ชื่อรักนี่เขาว่าเหมาะเขาว่าสม แต่อยู่ไปนานๆเข้านี่มีแต่เฟื่อนแล้วก็ขมเครื่องงี้นะ ผมนี่เป็นผู้ชายเถื่อนเถื่อนแต่คุณจะไม่ลำบากดาดดาดเดือนเดือน ผมก็ไม่ได้ช้าอืดอาดเชียนเชียนแล้วผมไม่เคยตามใครกาดกาดเกินเกิน Let me talk about how I low now I flow และนี่มันเฟิร์สเองนะไม่ใช่หนุ่มไมโครและคงไม่ถูกใจ bro อยู่ในโก ผมมาลั่วแน่แต่ไม่ได้อุดใครโบ แล้วคุณจะอยู่ไง bro ถูกไซโค ผมมาเล่นไพ่แต่ไม่เคยถูกไฮโลแค่อยากให้ถูกใจโชว์สุดไป bro ถึงผมจะวิ่งเร็วแต่ไม่เคยดูดไนโตร motherfucker.
I never wanna try to be a Mr. Nice Guy. Nobody know but me or in my lifetime. I think about it every day to see your nice smile.
Everybody testify, baby please falling down, I can touch the sky. Whoa.
Yeah, เพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก มันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอ่ะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอก วัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ศอกอ่ะเพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก มันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอ่ะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอก วัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ศอกอ่ะเพื่อนผมชอบกินบะหมี่กรอบ เที่ยวตะเวนตามซอยไม่รู้ไปกี่ตรอกอ่ะมอบดอกไม้บนเวทีไม่รู้ไปกี่ดอก ไม่รู้เหมือนกันว่ามือเธอผ่านมากี่ทอก สวัสดีครับดิกไรท์จัดไปกี่หมอบ ยืนให้ท้ายถ่ายรูปกันไปกี่กอด โอมิคอนระวังมันย้ายลงไปตีปอด คนละทางเหมือนแม่เหล็กมันไม่คล้ายมันเลยดีดออก จะกินนี่หรือเอากลับบ้านไปสักสี่ห่อ ปีแตกยังคงปีต่อ เพื่อนหิวเปล่าเอาข้าวจี่บอ สรุปมึงสี่ก่อนหรือว่าสี่ต่อ เซ็ตย่อสูตรพอแล้วก็สี่มอ Live off it everybody know I'm free fall นอนไม่หลับ I still hear fucking street call Fellow fame it's a way I put my creed on เพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก มันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอก วัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ศอกอะเพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก มันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอก วัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ศอกยินดีด้วยกับสเปิร์มตัวแรกที่ชนะ เกิดจากแรงกระแทกและปะทะ ไม่ค่อยมีกำลังแต่ดูแล้วมันมีพละ ต้องแข่งกับพฤติกรรมและความระยำเป็นระยะ ลองมองกลับกันมึงไม่ใช่แสงมาเพื่อเงาลดความมั่นลงหน่อยแม่งก็เบา